แก๊งที่มึงบอกว่ากระจอกอะนะใช่ปะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
กี้ส่งกี้แล้วส่งกี้แล้ว
เอาได้ได้ บอสล้มแล้ว
เยอะเกิน
ไหว
ลากไปที่บ้านเราดิลากไปที่แก๊งหกเก้าดิ
เฮ้ยมีใครอยู่แลนด์ปะ ถืออาวุธรอเลย
ที่โรงเรียน
เอ้ยแม่แม่หรือคนใช้เอาดี
เมื่อกี้กูได้ยินเสียง
ปูนฟรีเฉพาะสุภาพสตรีครับ สิบถุงมารับเลย
ๆไม่ได้ยินว่ะ
เฉพาะสุภาพสตรีเหรอ
ข้างนอกเลย
อุ้ย ตรงนี้โอเคนะว่าตรงโอเคนะเขาอยู่นี่นะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่เนี่ยขวามือ เนี่ย
แก๊งที่มึงบอกว่ากระจอกอะนะใช่ปะ
มันจะ ชาวแล้วชาวติ้งเหรอตรง หาเรื่องหาราวตรงเนี้ยชอบจริงๆเลย
ไอ้เหี้ยหกเก้านี่ กูออกมากี่ถึงถึงปียัง ตั้งแต่กูออกมาเนี่ยถึงปีไหม
ถึงปีถึงถึง
โอ้มันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย
จริง
ทำไมอ่ะ
น่าสิ มันผมจะพูดไงดีวะพี่มันเป็นวัยทำงานอะ แล้วมันไม่ได้เหมือนแบบวัยวัยยี่สิบสี่ตลอดอะเก็ตลงบ้างมันก็เลยแบบไม่เป็นเออว่าไงคิม
เฮียเมื่อกี้ขับผ่านมาตัวคุ้มเปล่า
ใช่กูเอง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้วอะ
สบายอ่ะ
ถามเฉยๆไง
อ่ะสบายอ่ะมึงจะทำไปตรงนี้
ถามเฉยๆถามเฉย
ๆมีอะไรหรือเปล่าประเด็นอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีถามเฉยๆ
ฮะมึงจะมาตีกูเหรอหรือไงตรงนี้ ฮะมาดิมาไอ้เฮียกูอยู่สี่แยกสภาเนี่ยมาตรงนี้เนี่ยมา
สี่แยกอะไรนะ
สี่แยกสภาให้กูส่งจีให้ไหม
ได้
เอาไง
ได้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 
มึงจะมาตีใช่ไหมมาดิ
ส่งจีส่งจีแล้วส่งจีแล้ว
เอาได้ได้ ไอ้ที่ไอ้ที่เราทักว่าสุขุมวิทเมื่อกี้นี่ไงมันบอกว่าเมื่อกี้เฮียหรือเปล่านี่ผมถามผมนี้ บอกว่ามาจะมาตีพูดอย่างนี้เลย
โอเคโน่เหรอ
ใช่คิดว่าใช่โอเคเนาะ ไหวไหม
มาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงรถทั้งเพื่อเลยรอก่อนสิขึ้นรถก่อน ไม่เลย <laughs> ยิงบนรถพี่ยิงบนรถ เรายิงบนรถพี่เราจะไปยิงข้างล่างทำไมล่ะพี่
อยู่คานรีบมาเร็ว
พร้อมอ่ะใส่เกาะยัง
พร้อมดิ ตอบพร้อม
เพนพร้อมมั้งเอโดอีดี กระสุนพร้อมนะ
เพนเพนมีสอง
พอขนาดเพน
เอ ดีมีมีเก้า
พออยู่เปล่า
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเอาสวิตช์เบรกเก็บก่อนไม่ได้ใช้ไม่ได้ ระเบิดเก็บแล้วเก็บระเบิดก่อนต้องต้องใช้อาวุธประชาชน
มันแรงเกินมันแรงเกิน
ลูกซองไหมลูกซอง
ไม่ประชาชนพี่ประชาชนไม่มีลูกซอง
ประชาชนเหรอมันมีอะไรวะมีด เค เค Knife นี่คือมีดฮะ
มีได้ ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยโบเหล็กเจ็ดดิวะเหี้ยโบไทเกอร์
โบเล็กเจ็ดโบเล็กเจ็ด
โบเหล็กเจ็ด โบเหล็กเจ็ดดิวะ
อืมโอเค
ไม่แต่ปืนใช้ได้ปืนใช้ได้
โบเล็กเจ็ด
ไหนอะ
ไหนอะส่งจีไปแล้วเนี่ยรออยู่ เออรอเกอร์นะตรงนี้
ไอ้เหี้ยมีคนทักประชาชนมีเพนเหรอ
น่าจะรถห่อพี่วิ่ง
เออ
ใครอะ
ไปถูก
กูเป็นกูเป็นประชาชน ในแชทอะ
ชนรถปะ
มีเพนแล้วมีเพนได้เหรอวะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
โดนสภาปรับเท่าไหร่นะ
โดนละอยู่ห้าแสนนะห้าแสนหรือล้านนี่แหละ
แล้วนะพี่เต็มละ
โอ้ยเหี้ยเสียตังค์มีไปเถอะแป๊บเดียว
แต่คนละเต็มตัวก็ได้พี่
ก็ถ้าเขาไม่ส่งกูไป
เสีย
เต็มสี่ร้อยโลแล้วเหรอ
ถ้าเขาไม่ส่งกูสภา
เสียตังค์
ได้ครับ
ก็คือไม่ไม่โดนถูกไหมล่ะ
อืมใช่
ก็แค่อย่าส่ง ถ้าส่งก็โดน
เอ๊ะเหมือนจะมานะตรงนี้ ยิงวัด
ไปดิ
แตกอยากแตกสวยมากพี่ <laughs>
อย่างเงี้ยโชว์ความเป็นลูกน้องกูหน่อยดิเฮียมึงหมดแล้วเหรอมึงหมดแล้วเหรอเนี่ย หืม
ก็เด็กก็ขับอยู่นี่ไง
ไอ้เฮียนี่เข้ากลางจออีกยิงไม่โดนใครเลย
<laughs> ทำไมไม่เอาไม่เปิดขึ้นมาล่ะแล้วทำไมไม่เปิดขึ้นมา ฮะทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ปั๊บเลย
สี่คันเอาคันเดียวไม่ลงว่ะมันอย่างนี้อยู่วะ
เขาทำอะไร
มีเป้าคันจอเล่นได้กูคือจ้าจ้าแห่งเคเคทาว กูคือจ้าจ้าแห่งเคเค
ที่รู้วิ่งผิดทางตอนนี้ ที่รู้วิ่งผิดทาง
พอวิ่งถูกพี่วิ่งผิด
แล้ว
เอาเข้าไป
อ้าวชิบหาย
เฮียคันเล็กก็เหยียบแม่งเลยสัส
<laughs> ยิงลมแม่งเลย โอ้จบไม่แตก
คันไหนไม่แตก
ทียี่สิบ
ทียี่สิบหรอ
ใช่ยิงทียี่สิบยิงทียี่สิบ
เฮ้ยวิกเตอร์ดูดิทียี่สิบจบไม่แตก
แตกแล้วแตกแล้ว
เชี่ย เมียมีหญิงมาบอกที่ถึงว่า
ใครอ่ะ
ชื่อออโรล่า
ฮะอุ้ย อุ้ย
เออบอกคิดถึงว่า
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ย อุ้ยจริงปะนี่
คิดถึงกูอ่ะเออ
เฮ้ย ทำไงอ่ะ
เฮียโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิโชว์หญิงหน่อยเฮียแอคหญิงหน่อย
แอค
เอาไงจอดลงเลยปะล่ะจอดลงเลยปะล่ะ
เดี๋ยวแล้วก็จะไปพลังเกินเขาเยอะ
เจ็ดแอคหญิงหน่อยดีกว่า
อุ้ย
แก๊งนี้มึงเคลียร์ได้เคลียร์ได้ปะ
ไหนยิงพี่ยิงไม่ล้มเห็นป่ะพี่ยิงโดนแต่ไม่ล้มมันอะบอส
โดนเหรอ
ใช่โดน พี่ยิงโดนด้วยแต่ไม่ล้ม ล้มล้มแล้วบอสล้มแล้ว
อืมนิดเดียว
อยู่ไหนอะพี่ลุงลุงขา หมี ว่า อยู่ไหนอะลุงหลองตามหา ก็ดูเรื่อง
กระสุนหมด อย่าให้เวลาเขาเติมกระสุนใส่เลยใส่เลย
เม็ด
มันยิงไม่ได้
แจ๋วจิ๋วแจ๋วใส่เลยใส่เลย
เพราะเราถึกมากบอส
เอาตกไปใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โพสต์ในเพจกับแฟนเธอนะ
เขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้ว
หวานแหววใช่นะ หวานแหววชนะน้องส้ม
เออ ใส่เลยใส่เลย
น้องส้ม
ใช่น้องส้ม
โอ้พี่
ไอ้เชี่ยมันมีเยอะอย่างว่า OKENO
โอ้ยโอ้ย
เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไปไป
ต้องลงไปฆ่านะบอสพี่ต้องลงไปฆ่า
ไอ้เชี่ยลงตรงนี้มันเยอะเกิน
ไหว
เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เนี่ยไอ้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 รถคันเล็กเนี่ยเขาห้ามเอามาเล่นนะเนี่ย
จริงเหรอ
อย่าให้พี่กัสเสียชื่อจัดเข้าไปเอาเข้าไป
ใช่
ห้ามเล่นอะไรอ่ะหมายถึงว่าห้ามเล่น
ไม่พูดถึงพูดถึงเล่นได้เล่นได้เล่นได้กันเองกันเล่นได้แต่ story
เล่นได้เล่นกันเองเออ ไอ้เหี้ย ลากไปที่บ้านเราดิลากไปที่แก๊งหกเก้าดิ ลุงบอบอกมีเรื่อง ไหนโชว์หน่อยดิ
เฮ้ยมีใครอยู่แลนด์ปะ
เยอะแยะ
ถืออาวุธรอเลย
บอกเต็มตัวเลย
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เขาเรียกพาโบอ่ะพี่เขาเรียกพี่
เจ๊เซ็ตของรอแล้วอ่ะ
เรียกพาโบหรือแดงน้อยหนาไอ้สัส
พาโบหยุด พาโบหยุด หยุด พาโบหยุด
เฮ้ยมาคันเดียวนะเออค่อยๆลากมา
เออใช่มันไปไหนหมดเลย
ค่อยๆลากมาค่อยๆลากมา เฮ้ยกูยิงโดนว่ะ
เนี่ยแล้วรถเราคันเดียวเหรอ อ๋อ อ๋อพอแล้ว อ๋อ เจ็บ หยุดหยุด หมายถึงหยุดพอแล้วจะอ้วก ให้พาโบอยู่นะ โอ๊ย
บอสค่ะบอสตีเลย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
บอส
พี่เนี่ยถืออาวุธรอแล้วพี่
ยิงไหมยิงไหม
อาวุธรอเซ็ตของรอมาแล้วพร้อม
แบกแบกมา ไปแล้วไปแล้ว อย่านะ
โอ้ยให้ไปตีเขา คุณ ให้ไปตีเขา คืออะไร
ไอ้เหี้ย
คืออะไร
ไม้ภูน้ำไม้ภูน้ำเงิน
ไม่ได้คืออะไรให้ไปตีเขา
เหมือน เหมือนเหมือนบวกเหมือนบวกรถบัสเลยเมื่อกี้นะ
เฮ้ย โทษครับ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 ขอโทษครับ
นะครับนะครับ เออ
ให้ไปตีเขา คืออะไรพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
พูดสิ
ต้องเปลี่ยนเหล็กแล้ววะ
ปั๊ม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 ไปปั๊มเลยปั๊มปั๊มเพลงก่อนปั๊มเพลงก่อน โอ้แล้วสนิมก็ เหล็กเจ็ด
ไอ้เหี้ยนึกนึกนึกว่ายังเอาไหว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยน้ำเงินแม่งเวลสามปะวะ
ฮะ ไม่เวลหนึ่งสีแดงเวลสองสีดำเวลสามใช่
ไอ้เหี้ยทีเดียวร่วงเลย
ไอ้เหี้ยเขาไม่ตามมาว่ะ โอเคน้องเหมือนรู้ไอ้เหี้ย เขาไม่ตามมาว่ะเพื่อน
อาวุธเก็บอาวุธ
ไปตามมันเข้าไปยิงที่แลนด์ดิ เฮ้ย
สุขุมวิทนะผมไปเร็วมาก
มีใครไปเปิดศักราชกันไหมจ๊ะ?